ชีวิตของคนเราจะต้องก้าวไปข้างหน้า ดังนั้นเราจะต้องพึงระลึกรู้อยู่เสมอว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตจะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้าเท่านั้น ความสำเร็จจะสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ ตัวเราเป็นผู้กำหนดดวงชะตาชีวิตของเราเอง เราจะมีเซนส์สัมผัสนั้นค่ะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ทุกวันนี้ใครที่กำลังทำงานหนักอยู่ เมื่อคุณเข้าถึงความสุขในตัวเองได้ ปัญหาเหล่านั้นจะไม่ใช่อุปสรรคหรือว่าปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไปค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรมาในอดีต เราจะไม่ซีเรียสกับเรื่องราวเหล่านั้นอีกเลย เพราะเราเฝ้าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณกับเหตุการณ์ในอดีตนั้นอยู่เสมอ การที่เราเป็นความสุขให้กับตัวเองได้ และการที่เราพร้อมจะเป็นพลังบวกให้ได้อย่างแท้จริง เมื่อเราสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองได้ เราพร้อมที่จะมีความรัก เราพร้อมที่จะเข้าใจในผู้อื่น พลังงานบวกเหล่านี้ก็จะดึงดูดผู้คนแล้วก็สิ่งดีๆ เข้ามาหาตัวเราอย่างปาฏิหาริย์ค่ะ การลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ไม่ว่าเราจะเจอความท้าทาย จากภายนอกหรือว่าภายในเข้ามาหาเราก็ตาม ภายนอกเช่น ผู้คนบริษัท ภายในก็คือการที่เราระลึกรู้ว่าเราชอบตัวเองไหม เรากำลังทำอะไรอยู่ เราพอใจในตัวเองหรือไม่ และเราชอบในสิ่งที่เราทำอยู่หรือเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือพลังงานทั้งหมดเลยค่ะ เราก็จะไม่หวั่นกับความยากความลำบาก เราจะไม่ท้อ เราจะไม่ถอย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรามีพลังภายในที่เราเนี่ยพร้อมจะระเบิดโลกภายในออกมาให้ผู้คนได้รับรู้ เพราะเราเนี่ยเชื่อในศักยภาพภายในของตัวเราเอง เราสามารถส่งต่อความรู้ของเราให้กับผู้คน พลังบวกภายในตัวเราที่มีอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความสงบ ความรัก ความเข้าใจ ความเมตตาผู้อื่น เป็นความพร้อมที่เราจะส่งพลังงานบวกให้กับโลกใบนี้ ทุกสิ่งที่เราเป็นมันจะถูกสะท้อนออกไปให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ได้รับรู้ ในอดีตแม้ตัวเราเนี่ยอาจจะไม่เคยสมหวังมาก่อนในหลาย ๆ ด้าน ด้านความรักการเงินการงานหรือว่าด้านใดก็ตามค่ะ เราจะไม่เก็บมาใส่ใจอีกต่อไป แค่ตัวเรารับรู้ค่ะว่านั่นคืออดีต แต่เราจะเอาใจของเราอยู่กับปัจจุบัน เราจะคิดอยู่เสมอค่ะว่าเราจะเป็นยังไงนั้น อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญกว่า เพชรก็คือเพชรค่ะ ไม่มีอะไรมาบดบังรัศมีของเพชรได้ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนรัศมีแห่งเพชรก็จะเปล่งแสงประกายออกมาให้เห็นอยู่เสมอ ความรัก ความเชื่อ ความศรัทธาที่เรามีให้กับตัวเองนั้น มันจะทำให้เราเนี่ยไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของคนรอบข้างเลย ไม่ว่าใครจะมามูลี่เรา ใครจะมาดูถูกเรา หรือใครจะมาด้อยค่าเรา ตัวเราก็แค่รับรู้ค่ะ เราจะไม่เก็บและเราจะไม่รับเอามาใส่ใจเพื่อให้เราเนี่ยเป็นทุกข์อีกต่อไป ความสุขหรือความทุกข์เราจะรู้อยู่แก่ใจค่ะ เราจะรู้ว่าสิ่งไหนควรเก็บสิ่งไหนควรวาง เพราะว่าเราเนี่ยได้ผ่านการกัดเกลามาแล้ว เราได้ถูกเจียระไนมาแล้ว เราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่จะทำให้เราทุกข์ สิ่งไหนที่จะทำให้เรามีความสุข สิ่งไหนที่ทำให้เรามีความทุกข์ เราก็จะไม่เก็บเอามาใส่ใจอีกเลย